สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะพบกับน้องแฟงสามเหลี่ยมออโต้นะคะ วันนี้น้องแฟงอยู่ที่ร้านสามเหลี่ยมออโต้จังหวัดขอนแก่นนะคะ ร้านอยู่ใจกลางเมืองนะ ทางลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากเข้ามาดูรถถึงที่ร้านนะคะ สามารถเข้ามาได้เลยนะคะ ร้านเรานะคะ เปิดทุกวันทำการนะคะ ตั้งแต่8โมงครึ่งถึง5โมงเย็นนะคะ หรือเป็นเวลา 17.00 น นะคะ หรือใครนะคะที่อยากเข้ามาดูรถอยากเข้ามาทดลองขับหรือดูห้องเครื่องของรถนะคะ รบกวนลูกค้าเข้ามาช่วงเช้าหรือก่อน 16.30 นะคะ เพราะว่าหลังจากนั้นนะคะจะเป็นเวลาที่รถล็อกแล้วนะคะ พนักงานเก็บรถล็อกรถเรียบร้อยแล้วนะคะ และใครนะคะที่จะเข้ามาที่ร้านนะคะ แคปหน้าจอแอดบ้านเขียวมาก่อนได้นะคะ เดี๋ยวน้องแฟงลงนัดหมายและดูโปรโมชั่นพิเศษจากทางร้านไว้ให้สำหรับลูกค้าที่แคปหน้าจอและแจ้งนัดนะคะ และสำหรับวันนี้นะคะ น้องแฟงจะมารีวิว Honda นะคะ เป็นรถเก๋งใหญ่นะคะ วันนี้เป็น Honda Accord นะคะ น้องคันนี้นะคะเป็นเครื่องไฮบริดนะคะ เป็นเครื่องไฮบริดซันรูฟนะคะ ไปออกใหม่ 1,899,000 บาทเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะสำหรับลูกค้าที่มาจากคลิปนี้หรือดูคลิปนี้นะคะ และแคปหน้าจอทักบ้านเขียวมานะ น้องแฟงลดให้นะคะเหลือเพียงแค่ 600,000 กว่าบาทนะคะ และสำหรับลูกค้าที่มีแบงค์10แบบนี้นะคะ ไม่จำกัดปีไม่จำกัดพศนะคะนำมาเป็นส่วนลดจากราคาหน้าป้ายได้เลยนะคะ ตัวนี้ลดไปสูงสุดถึง 100,000 บาท น้องจะเหลืออยู่ที่ 500,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะ และน้องคันนี้นะคะ ผ่อนไม่ถึงหมื่นนะคะ ราคาผ่อนวันนี้ไม่ถึงหมื่นนะสำหรับลูกค้าที่มีแบงค์10แบบนี้ใช้เป็นส่วนลดจากราคาหน้าป้ายได้เลยนะคะ และหากลูกค้าท่านไหนนะคะ ไม่มีแบงค์10นะคะ ทักมาค่ะ เดี๋ยวน้องแฟงหาช่วยนะคะ ใครไม่มีแบงค์10นะคะ อย่าไปซื้อที่อื่นนะ เดี๋ยวน้องแฟงหาช่วยนะคะ เดี๋ยวมันโดนโกงนะ มาเริ่มรีวิวน้องคันนี้กันเลยนะคะ กับเจ้า Accord Gen 9 คันนี้นะคะ น้องมาพร้อมสีขาวทั้งคันนะคะ มาพร้อมสัญลักษณ์ไฮบริดตรงนี้เลยนะส่วนกระจังหน้าน้องนะคะ ได้กระจังหน้าสีดำเล็กๆแบบนี้นะคะ ตัวกระจังหน้าตัดกันกับสีตัวรถนะคะ ซึ่งตัดขอบกับสีเงินโครเมียมมาให้นะคะ ตามด้วยโลโก้แบรนด์ Honda สีเงินโครเมียมนะคะ ตัวนี้ตัดขอบและตัดขอบอีกทีสีดำนะคะ ส่วนตัวไฟหน้านะคะ มาพร้อมไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์มีไฟ daylight มาให้เรียบร้อยนะคะ น้องคันนี้สวยๆนะคะ ใครที่อยากได้เก๋งใหญ่รถผู้บริหารนะคะ วันนี้มีเข้ามาจอดที่หน้าร้านเรียบร้อยแล้วนะคะ ไปออกใหม่1,899,000เลยบาทเลยนะคะ แต่วันนี้นะคะมาหาน้องแฟนนะคะเหลืออยู่ที่ 500,000 กว่าบาทเท่านั้นค่ะ และผ่อนไม่ถึงหมื่นนะ ตัวนี้ผ่อนเริ่มต้นที่ 9,000 กว่าบาทตลอดสัญญาเลยนะคะ และหากลูกค้าท่านไหนนะคะ เครดิตดีฟรีดาวน์ได้เลยนะคะ และใครที่อยากรู้เงื่อนไขเพิ่มเติมรายละเอียดของรถหรืออาชีพหรือเครดิตของตัวเองนะคะ ลูกค้าแอดบ้านเขียวมาได้เลยนะคะ ที่ @123B นะคะ เดี๋ยวน้องแฟงช่วยดูเงื่อนไขคร่าวๆให้นะคะ นี่นะ แคปหน้าจอแอดมาได้เลยนะคะ ที่ @123b นะคะพจกป๊อปอายนะคะ ส่วนตัวด้านข้างน้องนะคะ ได้เป็นล้อแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ ตัวล้อเป็นล้อแท้ๆของ Honda เลยนะคะ ตัวล้อน้องนะคะมาพร้อมล้อสี two-tone เป็นล้อสีดำตัดกับสีเทามาให้ ตัวยางทางร้านขัดเงามาให้ใหม่ๆแบบนี้นะคะ ส่วนตัวด้านข้างน้องนะคะ มาพร้อมคำว่าไฮบริดเรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เป็นเครื่องพรีเมียมประหยัดน้ำมันนะคะ ส่วนตัวกระจกนะคะ สีเดียวกันกับสีตัวรถค่ะ มาพร้อมไฟเลี้ยวติดกระจกนะคะ ตัวนี้ให้ความสปอร์ตมากๆเลยนะคะ น้องเป็นเครื่อง 2,000 นะคะ หรือเครื่อง 2.0 นะคะ มาพร้อมหลังคาซันรูฟด้านบนนะคะ ตัวนี้ได้กุญแจระบบแบบ keyless เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวมาชมภายในน้องกันบ้างนะคะ ส่วนภายในน้องคันนี้นะคะ ได้เป็นโทนสีดำนะคะ ลูกค้า น้องได้เป็นโทนสีดำนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ สภาพใหม่มากๆเลยนะ ตัวเบาะนะคะได้เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยนะคะ เป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้ามาให้นะ ตัวเบาะนะคะ สภาพน้องยังดีๆอยู่นะคะ เบาะยังตึงอยู่นะคะ เป็นการใช้งานที่น้อยมากๆเลยนะคะ ส่วนพวงมาลัยน้องนะคะ มาพร้อมพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ มีหน้าจอมาให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะสำหรับ Honda Accord Gen 9 คันนี้นะคะ และพวงมาลัยน้องนะคะ มีออปชันมาให้เยอะมากเลยนะคะ ตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นลูกเล่นอะไรต่างๆ นานานะคะ มีมาให้จบครบในคันนี้เลยนะคะ ส่วนแถวคอนโซลกลางนะคะ มาพร้อมช่องแอร์ขนาดใหญ่นะคะ หน้าจอมีมาให้นะ มาพร้อมปุ่ม push start นะคะ อยู่ตรงนี้นะ นี่นะคะ มีมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้ได้เกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือไฟฟ้ามาให้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะคะ หากลูกค้าชอบนะคะ อย่าลืมแอดบ้านเขียวมานะคะ ที่ @123b นะคะ ส่วนที่รองแขนนะคะ มีช่องเก็บเอกสารมาให้ขนาดใหญ่แบบนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะห่อหุ้มด้วยหนังตัดเย็บด้วยด้ายสีขาวมาให้นะ ตัวนี้ได้ปุ่ม econ มาให้เรียบร้อยนะคะ นี่ช่องแอร์น้องนะคะ และน้องคันนี้นะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้มาให้นะคะ ตกแต่งด้วยลายไม้มาให้เล็กน้อยนะคะ ส่วนด้านบนนะคะ น้องมาพร้อมหลังคาซันรูฟแบบนี้นะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ ที่เก็บแว่นตานะคะ มีมาให้เช่นกันค่ะ ไฟส่องสว่างนะคะ มีมาให้นะ ประมาณนี้เลย ที่บังแดดน้องคันนี้นะคะ นี่ ได้ไฟส่องสว่างมาให้เรียบร้อยนะคะ สวยๆแบบนี้เลย ถ้าใครที่ชอบคันนี้นะคะ อย่าลืมแคปหน้าจอแอดบ้านเขียวมานะคะ ส่วนด้านประตูน้องนะคะ ได้ประตูโทนสีดำนะคะ ตัดขอบกับลายไม้เล็กน้อยนะคะ ตัวนี้ตัด ขอบกับลายไม้นะคะ ตัวกระจกน้องปรับออโต้ได้นะคะ ตัวเบาะนะคะ สามารถปรับที่ด้านตรงนี้ได้เลยนะคะ นะคะ ตรงนี้เขียนคำว่า Accord นะคะ เดี๋ยวมาชมด้านห้องผู้โดยสารน้องกันบ้างนะคะ ส่วนด้านห้องผู้โดยสารน้องคันนี้นะคะ ตัวภายในน้องได้เป็นเบาะนะคะ เบาะหนังสีดำนะคะ สภาพเบาะยังสภาพตึงๆอยู่นะคะ และน้องคันนี้นะคะ มีที่รองแขนมาให้เรียบร้อยนะคะ นี่นะ ประมาณนี้เลยนะคะ ที่ รองแขนน้องสามารถใส่แก้วน้ำหรือวางภาชนะ ได้เลยนะคะ ส่วนด้านหลังเบาะนะคะ ได้ช่องเก็บเอกสารมาให้ถึง 2 ช่อง จากฝั่งด้านคนขับและด้านข้างคนขับนะคะ ตัวนี้ สภาพการใช้งานที่น้อยมากๆเลยนะคะสำหรับ Accord Gen 9 คันนี้ตัวไฮบริดนะคะ มาพร้อมหลังคาซันรูฟแบบนี้เลยนะคะ ใครได้ไปนะคะ ถือว่าคุ้มมากๆนะคะ เพราะว่าน้องไปออกใหม่เกือบ 2 ล้านเลยนะ แต่วันนี้นะคะเหลือเพียงแค่ 500,000 กว่าบาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าที่มีแบงค์10เท่านั้นนะคะ และลูกค้าท่านไหนนะคะ ไม่มีแบงค์10นะคะ ทักมาได้นะคะ เดี๋ยวน้องแฟงช่วยหาแบงค์10ไว้ให้นะคะ ส่วนแถวคอนโซลกลางด้านหลังนะคะ น้องมีช่องแอร์มาให้นะคะ ลูกค้ามานั่งลูกค้าไม่ต้องกลัวร้อนเลยนะคะ เพราะว่าตัวนี้แอร์เย็นมากนะคะ และเพลงก็เพราะด้วยนะ ส่วนด้านประตูฝั่งห้องผู้โดยสารนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ สวยๆแบบนี้เลยนะ เดี๋ยวไปชมด้านหลังน้องกันบ้างนะคะ ส่วนด้านหลังน้องนะคะ ได้ครีบฉลามด้านบนมาให้นะคะ ตัวไฟท้ายนะคะ เป็นไฟท้ายแบบ LED มาให้นะ ตัวนี้เป็นเครื่องไฮบริดนะคะ ได้กล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้เป็น4ประตูสวยๆเลยนะคะ ลูกค้า น้องคันนี้นะคะ เป็น4ประตูสวยๆเลยนะ นี่นะคะสวยๆแบบนี้เลยนะ ใครที่ชอบนะคะ แอดบ้านเขียวมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาชมด้านข้างคนขับกันบ้างนะคะ ส่วนตัวด้านข้างคนขับนะคะ ได้คอนโซลหน้าเรียบๆแบบนี้นะคะ แต่ว่าสไตล์ดูทันสมัยมากๆเลยนะคะ ช่องแอร์ก็เย็นนะคะ ช่องเก็บเอกสารนะคะ มีมาให้ถึงขนาดใหญ่เลยนะคะ มีมาให้ถึงขนาดใหญ่เลยนะ และใครที่ชอบคันนี้นะคะ แอดบ้านเขียวมาได้เลยนะคะ ที่ @123B นะคะ ใครที่ชอบนะคะ แอดบ้านเขียวมาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ดูคลิปนี้จนจบนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้นะคะ น้องแฟนมีอัปเดตคลิปทุกวันนะคะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปด้วยนะคะ ใครที่สนใจหรือไม่มีแบงค์10นะคะ แอดบ้านเขียวมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวน้องแฟนช่วยหานะ